เดี๋ยวครับผมมาเบิ่ง น้าต้อมครับผม ครับ
ลุงน้อยปลาขาว
ลุงน้อยปลาขาว
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเอาตอกมาฝากนายเอกเป็นเทสครับเย็นนี้ ไหนมือ test นี่เอามือ test
มือ test
นี่ครับผม
เพื่อนน้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับผม
โอ้บ่ธรรมดาเลยว่ะ
ใครอยากจะถ่ายรูปนี่รูปละ10 บาท โอกาสหายากนะครับ จะมาถ่ายรูปกับยูทูบเบอร์ดังขนาดนี้นี่
นี่ครับยูทูบเบอร์ด้วย
สวัสดีครับผมพี่น้องทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นการ เป็น meeting สันตอกหนูครั้งที่3ครับผมพี่น้องก็ ซึ่งหน้าเพิ่นมาหลายแห้งครับผมพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม แดดก็ร้อนครับผมตอนนี้ก็คนก็มาหลายครับผม นายเอกก็มาครับผมนายเอก สวัสดีครับผมนายเอกครับสวัสดีครับ นายเอกมาครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายผู้ใดอย่าว่ากันเด้อ
เดี๋ยวครับผมมาเบิ่ง น้าต้อมครับผม น้าต้อมมาลุงน้อยก็มาครับผม
ลุงน้อยปลาขาว
ลุงน้อยปลาขาว
ครับสวัสดีครับ
ไปพี่น้องผมพาไปหา น้ำหมดครับผม น้ำหมดกันมา สวัสดีครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ โอ้ยว่าอยู่ว่าผู้ใดหน้าคุ้นๆว่าซั่นดอก ว่าแม่นบ่มาซั่นดอก
มาครับมา ไปพี่น้องเส้นไอเพิ่นเอาตอกไปฝากนายเอกครับผมไป ตอกเส้นไอครับผมไป ไปมอบให้นายเอก
นี่ครับ เดี๋ยวเอาตอกมาฝากนายเอกเป็นเทสครับเย็นนี้ ไหนมือ test นี่เอามือ test
มือ test
นี่ครับผม
เพื่อนน้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาถ่ายรูป
ตอกจากค่ายไหนครับ
ของเซียนไนครับผม
เซียนไอครับจัดไปครับขอบคุณหลายๆครับของฝากจะให้น้องพอสด้วย
ได้รูปจากสองสามรูป
นี่ก็แล้วครับ
เปิดเลย โอเคครับผม
โอ้บ่ธรรมดาเลยว่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ธรรมดา
ตกหมานตกหมานตกน้ำพอ
อันนี้มาจากไหนครับ จากขอนแก่นอันนี้ค่ายไหนครับ บ้านหมาใช่ ต้าแก๊ปสั้นไหมครับโอเค ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับเอาโอเคครับ
ตาแคปตันนะครับผมอาจึ๊บ
ทำไมในคลิปมันแม่นจังอ่ะ
ทำไมผมพูดเล่นผมพูดจริง
เป็นแชมป์ไงใช่ไหม
เอายังไงแน่เสียสมาธิแล้วเข้าชิด
แชมป์เก่านะครับกระบอกนี้ไหมนี่
แชมป์เก่าไม่วอร์ม
คนละกระบอก
แชมป์เก่าไม่วอร์มนะ
เอานะเอาเลย
ไป
เอาแล้วนะเอาเลยไปด้วย เรียบร้อย
สลาสิไปนะครับ
ปีที่แล้วอ่ะ
ท่านถัดไปครับ นี่ครับมาแล้ว
เสีย10 บาทนะครับเสีย10 บาท ถ่ายรูปคู่ไม่ได้ต้องเสีย10 บาทเลยนี่
นี่ครับน้าต้อมเรามาแล้วนะน้าต้อมเรามาแล้ว 1 2 3 1 2 3 ครับ แล้วหนุ่มอยู่ไหนหาไม่ขับมอเตอร์ไซค์มาดูหมาอยู่ ต้อมวอร์มไหมครับ
พอไหมครับ
เอาเลยครับเอาเลยนะ ต้อมเอาเลยนะไม่วอร์ม
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
โอ้ เกือบถึงเกือบ
เป็นคนเรียบร้อย
เป็นเอาเลยมาเลย มันออกใส่สักหน่อยเนาะ
ไปพี่น้องตอนนี้ก็รอเวลานะครับผมก็ ทำการกินข้าวกินปลากันนะครับผม มากันหลายสถานทิศนะครับผมภาคอีสานมาเบิดขบวนมาฮอดพิษณุโลกก็มีทุกภาคครับผม ก็เดี๋ยวรอไป เบิ่งกันยามมื้อแลงนะครับเนาะว่าเพิ่นสิพากันไปสั่นอยู่ทางใดนะครับผมก็ไปกับทีมงานเส้นไอนะครับผมเดี๋ยวรอน้องเอกมาครับผมเดี๋ยวผมสิไปกับน้องเอก ไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวลุยกันยามมื้อแลงครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มออกหมายแล้วกันแล้วนะพี่น้องเนาะ ทีมงานก็พากัน ไอเซียนไอโอ้กูครับผมเซียนไอก็ฟันอยู่มุมหุ่นเนาะอยู่ข้างทางครับผมตอนแรกนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวรอรุ่นน้ำกันนะพี่น้องเนาะหมานบ่มาก็อีกเรื่องนึงแหละครับผม
เสียงเลยครับ
ไอ้จับโชว์เห็นบ้างนะ สองโตแล้วครับ แจ๋วเลยครับผม
ไอ้กำลังโทรไปพอดีเลยกำลังจะยิงเลย นุ่งไหนกันเนอะ โอ้ มันตื่นแล้ว เขานะไปเที่ยว
พอได้นี่มันเขาอยู่ครับ
เจ้าได้ครับ
เบิ่ง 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 ไปดี แม่นไม่แม่นดู
เอาเป็นแข็งครับ
จมูกครับ ยิงไปจมูกครับ
แม่นได้อยู่
แม่นครับ ยิงไปจมูกครับ
หนูมาแล้วครับ หนูมันระแวง มันบ่เข้ามาเลย นี่ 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 พี่น้อง หนูน้อยๆ นี่นะครับ ใส่แล้ววะ นี่ตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ตัวน้อยๆพี่น้อง <laughs> ตัวสัก2 นิ้วนี่โอ้ยตายหนูก็ได้ไปหาตัวใหญ่อยู่พี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้อง ก็คืนนี้เฮาก็บ่หมานนะพี่น้องเนาะ คือมันบ่เห็นตัวใหญ่เลยพี่น้องมันเห็นแต่ตัวน้อยๆบาดนี้ผมก็เลยบ่ยิงมันครับพี่น้อง ก็เจอแต่ตัวน้อยๆแล้วกันนะพี่น้องเนาะก็ตัวใหญ่บ่เห็นครับผมตัวน้อยเห็นหลายโพดแล้วไปพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ ที่ไอ้มองมิทติ้งเลยครับผมว่า ทีมงาน เซียนไอสิมานอยู่บ่เนาะพี่น้องไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเลยครับผม
ไป อย่างน้อยหาก็ไม่ตั้งอย่างของเราแหละ
ไปหาแถมหนู
ไม่ทิ้งหนูโลมันจะอยู่ให้เราให้ยิงไปทางนี้เขาไปกินมัน
คนขับมอเตอร์ไซค์
หลังกระบะรถครับผม
ไปเดี๋ยวบนนี้ไม่รู้ก่อน ไป
ครับเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นหนูกองนี้ว่าจะมีหนูตัวใหญ่ไหม เราวัดกันที่จุดทศนิยมนะครับ
ไม่มี
เราไม่เดาแล้ว เราจะไม่เดานะ
เฮ้ยมันอาจจะมีเล็กแต่หนักนะ
ผมกรอกน้ำแล้วแต่มันกรอกไม่เข้า
เหรอ
ได้ตบฟันไหมได้ตบฟัน หนึ่งนะครับเพราะว่า ทุกตัวหนูทุกตัวมีค่านะครับ
เอาความยาวได้ไหม
นี่นะ
เอาความยาวได้ไหม
เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำหนักกันว่าจะเท่าไหร่ เพราะว่าของนางเอกเขาสั้นป้อมแต่อันนี้ ออกจะยาวๆหน่อยนะ
ตัวใหญ่เก็บไว้ด้วยครับ
เกี่ยวฟัน
ขอจับ ขอจับเลย
ตัวนี้แมวครับผม
เกี่ยวฟัน
เดี๋ยวแป๊บ โอ้ไอตัวนี้เบา เบากว่าไอตัวนี้
เอาลองดูเผื่อ
อ้าวผมเดินมาเมื่อกี้ผมหนัก
ข้อเดียวกันแหละเขาไปยิงใกล้กัน
จุ่มน้ำได้เหมือนปลาไหมเนี่ย จุ่มน้ำได้เหมือนปลาไหมเนี่ยอะไรครับ อือฮือ
7.5
0.755 โอ้ นะครับ ก็เดี๋ยว
มาอันดับ 2
ดูว่าใครมีอีกเอามาได้เลยนะ
ตัวนี้คือ
ตัวนี้ 8
เอาหน่อยนะ ตัวนี้ 8 กว่า จับดูก็รู้แล้ว
ปีที่แล้วหนูน้อยนะ ปีที่แล้วหนูน้อยก็มีนะ ปีที่แล้วรางวัลหนูน้อย
ผมเนี่ยยิ่งกว่ากิโลอีกมือผม
ปีนี้ก็มี
อันจับหนู
นี่
ตัวไหนมา
โอ้ย หนูพุกนี่ นี่ นี่
มีใครหนูใหญ่
หนูพุกนี่นี่ หนูขาวนี่ บ่แม่นหนูซิ่งนี่
บ่แม่นบีบใส่มันออกครับ
บ่มี บ่ได้บีบ
ยิงเอาหรือขุดเอาครับ
มันยิงเลยเนาะ
เมื่อวานเอามือไปจกเอาอยู่ในหู
อ๋อ คือตัวใหญ่แท้ เอามาเคียงหนูใหญ่ เคียงหนูใหญ่นี่
มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ใช่นี่บ่แซ่บนะ
แล้ว
แซ่บหมดนั่น อ๋อ ตัวใหญ่แท้
นี่ครับ เดี๋ยวลองเกี่ยวเลย ลองเลยเกี่ยว
เกี่ยวเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้แข็งไหม
ไอ้ตัวนู้นนะ
เอาตัวใหญ่มา เกี่ยว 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 ลองดูได้ไม่เสียหาย
ลอง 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 ลองก่อน ป๊าด เสียตัวใหญ่กันเนี่ย
เสียดายมันออกลูกก่อนเนาะ
เกี่ยวเขี้ยวเลย
มันหนักไหม มันหลายเลย
ของนายแอมนะนี่
เอาละครับผม พี่น้องนี่ ตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดกับข้าวกินนะครับผม ตอนนี้เซียนไอ้กำลังเผาขนหนูอยู่ครับพี่น้องครับผม เนี่ยมาเบิ่งครับผม นี่เป็นตาต้านะครับผม ตาต้าแคปชั่นนะครับผม เป็นคนออมนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ใส่ผักเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย กำลังสิทำการกินแล้วครับผม พี่น้องนี่กำลังคนอยู่พี่น้อง โอ้ย ควันเข้าดังพี่น้องละบาดนี้ เฮ้ย หมองเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขั่วดึกครับพี่น้องครับผม อันนี้หนูประมาณ 10 กว่าตัวเลยพี่น้องเด้อเนี่ย อย่างจังเลยพี่น้องเอ้ย โดนปีมีเทื่อครับพี่น้องครับผม อากาศแบบนี้นะ เฮ้ย หนาวๆ พร้อมพี่น้องเอ้ย กินขั่วหนูนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย เป็นตาม่วนเด้อพี่น้องเด้อ มีตติ้งสันตอกหนูครั้งที่ 3 ครับผมพี่น้อง อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แก้วครับพี่น้องครับผม ไป เดี๋ยวไปลงมือกันเลยครับพี่น้องครับผม นี่จัดแจงกับข้าวอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 3 สิเข้าตี 4 แล้วพี่น้องครับผม ก็เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนก็นอนหลับแล้วก็มีนะครับเนาะ ต้องตื่นมากินข้าวก่อนนะครับผม ซึ่งได้ออกรอบเดียวนะครับผม ทีมงานเซียนไอออกแต่รอบหัวค่ำครับผม กลับมาก็แจ้งพอดี บรรยากาศก็ได้พี่น้องเอ้ย ยืนอ้อมกองไฟแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วก็เตรียมตัวสิพากันแยกย้ายแล้วครับผม เพราะว่าผมต้องกลับนะครับผม เพราะว่ามื้ออื่นต้องมีแผนไปทางอื่นต่ออีกนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องส่ำนี้เด้อ เพราะว่าผมบ่ได้อยู่จนสอดแจ้งครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับพี่น้องครับผม สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม